ปกติก็ได้ครับ นี่นะครับ ซอยจุ ซอยจุ มีที่ร้อยเอ็ด รวม
มาจากจังหวัดใด
ศรีสะเกษครับ พี่น้องทางศรีสะเกษครับ
เคยไปอยู่เด้
บ่
ไปงานศพยายตะกี้ไหม
โอ้ ผมนี่แหละหลานเพิ่นหลานครูสา
ที่คนอ่านประวัติบ่
บ่บ่คนอ่านประวัติ
คนอ่านประวัติเป็นลูก
เป็นเป็นคู่เป็นลูกกับป๋าอัมพร
ยายแกงบ่
ครับแมนแมนแมนผมลูกผมลูกยายดอด
เอาพอเพียงเอานั่นไปตั้งเพิ่นไปก็ท่านนี่นั่น
อ๋อเคยไปแต่โดนๆเนาะ
พอพอกันได้นนเนาะ
เอาพอขั้ว
ครับครับ
แม่ขั้ว
ขับรถมาให้เพิ่นมานี่
เออยกผ้าเขามาผู้ที่จะโชคดีไปนา
ส้มตำร้อยเอ็ด
จามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอตาสังกย
วันนี้มาร่วมงานศพที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เอา
ดูอาหาร ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้ยหน่อยพอเอ้ย
<laughs> เบิ่งอาหารร้อยเอ็ดนะครับเบิ่งที่บ้านผมเลย
เออเอาหน้าไม้ไว้
มันเป็นเนื้อเลยครับนี่สุดยอดเลยครับ
เขาสี่ให้เพิ่นนางใช้เพิ่นนางหันละเน้นก็พาเพิ่นไงคือยัง
ดินแดนเนื้อดินแดนเนื้อดีครับ นี่จุจูสุกครับ
ศรีสะเกษมันบ่ไกลดีมานี่
จูสุกจูสุก
บ่ได้ยากเอาพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับพ่อใหญ่
เออ
ก้อยก้อย
แม่ใหญ่
แล้วที่นี่หมู่เจ้าออก
เดินทางมาจากหลาย
ออกออกตีใด
ก้อยก้อยเนื้อนะครับ
จังหวัด ทางศรีสะเกษกับมา
โอ้ ภาษาใกล้ๆเนาะ
โอ้
เที่ยวอันไปงานอัน
เพชรบูรณ์กับมีบ่หนองคายบึงกาฬ
ไปงานศพพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าขี่มอไซค์มาข้าวเดียว
กับมา จังหวัดใกล้เคียงเฮากำลังไหลมามา บางคนกับมาคิดฮอดน้อง
ซ้ำว่าบ่ได้นอนล่ะไป
อาหารต้อน
ฮอดฮอด
มาที่
รับแขก
นง
หนึ่งบ่
นะครับ
บางคนกับมา
ไม่ว่าจะงานแต่งงานศพงาน
บ่
ว่าผู้ยาเอ๋ยยาตายนี่จากหรือว่าผู้ป้า
บวชนะครับ กินได้เลยแล้วครับ นะกินได้เลยครับ ผมทายแต่กับเขา
ยังกับมา
โอ้บอกกินบอกกิน
ที่ก็ขอบพระคุณหลายๆเออญาติพี่น้องเฮาสายสัมพันธ์เกี่ยวกันเป็นพี่เป็นน้อง
อืม เออ ไอ้นี่นะครับ
แต่ว่าก็ด้วย บุญด้วยกุศลก็เฮ็ดให้เฮาโคตรเงาแตก
ต้มโอ้กับเขาวกับน้ำนะครับนี่พี่น้องกันมามายามกันเออมางานศพให้กำลังใจ
ยะท่ายายยางก็อยู่คนละบ่องคนละแดน
ก็จะเจออาหารแบบนี้นะครับนี่
เออเมื่อย่ามมี
โอ้เป็นตะกินครับนู่นนะครับ
เอองานจังที่ละเออกับบ่เว้นบ่ว่างจังอีพญล้าน
พี่น้อง ตั้งวง เป็นงานศพนะครับมาร่วมงานศพพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับอำเภอธวัชบุรีบ้านคางหง
เออพญล้านโอ้เราขัดได้เทียดี ตั้งสมัยเราเป็นบ่าว
สุดยอดดีๆครับ
เออ ผมว่าเป็นขัดคนศาลา
เนื้อนะครับ มีแต่เนื้อมีแต่เนื้อครับ เมนู
เอาก็ขอบพระคุณพระเยแม่ใหญ่ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคน ทุกท่านทุกจังหวัดเด้อนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติเสียสละ
ยากน้ำหลานนั่นล่ะ ว่าก็ได้หาขวบนึงอันไม่บ่ไม่
เดินทางมาขามน้ำขามห้วยขามซี่มา
ไม่ไปน้ำเกิดมาน้ำตัว
สุกดิบก็มีนะครับอ่าเป็นบรรยากาศ
เดินทางมาเลยเป็นระยะทางไกลๆ
ช่วยงานศพที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บ่บ้านเฮาบ่มีบ่ นี่ละน้อยน้อง
ตาธรรมสุข
ตัวนี้เป็นเดินยังฮะ
สากตา
ก้อยแล้วเพิ่นก็มาทอด
โอ้ก้อยก้อย
อัน แบบว่าแบบว่ามันเหลือมันเหลือแล้วเขาเจ้าก็เลยมา
โอ้ก้อยทอดก้อยทอด
อันอันอันนั้นกันอ่าแล้วก็แล้วก็เลยมาทอดต่อ
ครับ สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านคางฮง ตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมา ร่วมงานศพนะครับเรียกว่าเป็นคนขับรถมาให้ญาติๆนะครับ เรียกว่าเป็นบ้านตระกูลของคุณตาผมเลยนะครับนี่ครับ เป็นบ้านต้นตระกูลของแม่นะครับก็มาช่วยงานนะครับเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับตอนนี้ ก็เป็น วัฒนธรรมอาหารการกินนะครับส่วนมากก็จะมีแต่เนื้อนะครับ มีแต่เนื้อที่นี่อาหารจะเน้นไปทางเนื้อวัวนะครับก้อยซอยจุประมาณนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของจัดเตรียมถวายเพลพระนะครับ
เออมาซอยกัน เออพญเลี้ยงเขามาทั้งในสีซอยพญเพ่นก็ได้เออคู่ลั่นซอยกันย้ายออก เออเอา เดี๋ยวเอาผ้าผ้าจานเข่าออกมัดเกิน
นี่เป็นผู้วายชนนะครับคุณป้าหลอยสารศักดิ์นะครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
โอ เรยตาปัจจโยปัจจตาปัจจโยอาเสวนาปัจจโย กามปัจจโยวิปากปัจจโย
นัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ ภูเคมา สาธุเอาจับผ้าเข่านมกลมลงจักน้อย
พอเสร็จพิธีถวายเพลก็จะเป็นขอขมาศพนะครับขอขมาต่อหน้าศพนะครับ
เออเอา พญเพ่นเราลืมลืมน้ำกันนั่นแหละ เคยพลาดพลัง ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี
ถึงเวลาบ่ายโมงก็จะเคลื่อนศพนะครับไปที่วัดบ้านคางฮงนะครับ
เดี๋ยวจะฝ่าไปเด้อเดี๋ยวสิบอกดอกตอนไป
พระสงฆ์ก็จะสวดยอดมุกนะครับไประหว่าง
เอาตามเวลา เตรียมไว้
ขบวนแห่ศพนะครับไปที่วัดนะครับ
เอาผ้าไปใส่สะก้อนให้มันเรียบร้อย
สวดยอดมุกก็ สมัยก่อนนะครับก็จะ ใช้คนหามเหมือนธรรมาสน์นะครับหามพระที่สวดยอดมุกสี่คนนะครับอยู่ข้างหน้านะครับสวดยอดมุกก็คือจะสวดให้แต่รุ่นที่ เป็นพ่อบ้านแม่เมืองนะครับ เหมือนกับว่าคนแก่คนเฒ่านะครับถ้าอายุน้อยก็จะไม่ได้สวด ยอดมุกแบบนี้นะครับ
ตุสัมปโยตกะนางธรรมานังตังสมุทานานันจะโลปานังเหตุปัจจเย นะปัจจโย ติ อารัมมณปัจจโยเตโรปายตนังตะกหานันจะธรรมานังอารมณปัจจโย นะปัจจโย งสัทธายตนังโสตเวียญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจธรรมานัง อารมณปัจจเยนะปัจจโย ขันธายตนังขณวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจ ธรรมนังอารมณปัจจเย นะปัจจโย รสายตนังเทวาวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจ ธรรมานังอารมณปัจจเยนะปัจจโย โพธาพายตนังกายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจ ธรรมานังอารมณปัจจเยนะปัจจโย รูปายตนังสัทธายตนังคันธายตนังรสายตนังโพธาพายตนังมโน ธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจ ธรรมานังอารมณปัจจเยนะปัจจโย สัพเพธัมมโยติทันธาเทปติทันธาสัมปยุตตกานังธรรมานังตังสมุทานานันจ โลปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิริยะเทปติวิริยะสัมปยุตตกานัง ธรรมานังตังสมุทานานันจ โลปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิมังสาเทปติวิมังสสัมปยุตตกานังธรรมานังตังสมุทานานันจาโลปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธรรมังคารุกัตตวา เยเยธัมมาอุปทาติจิตตาเจตสิกาธรรมาเตเต ธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย ติ อนันตรปัจจโยติจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานัญจ ธัมมานังมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานัญจ ธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกายาธัมมามโนวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกานัญจธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ตังสัมปยุตตกานัญจ มานัง ปัจฉิมานังอัพยากตานังธัมมานังอนันตรปัจจโย ปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยากตานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมาอัพยากตาธัมมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยากตานังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมาอัพยากตาธัมมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมาอัพยากตาธัมมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมา นังปัจฉิอนันตรปัจจเยนะปัจจโย
ขึ้
ตั้ง ยังฌาปนสถาน เพื่อจะได้ประกอบพิธี ทางพระพุทธศาสนา ตามประเพณีของชุมชน ชาวบ้านเขาหงของเฮา ซึ่งนะครับ พิธีการ ระเบียบปฏิบัติ ในงานศพของชุมชนของเฮา
สุภารีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเวียงตำบลนาเวียง อำเภอสายมูลจังหวัดยะโสธรพร้อมคณะครูจากเรียนเชิญทุกท่านนะครับแขกผู้เกียรตินะครับได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์ให้กับคุณแม่หลอยสารศักดิ์นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ค่อยเดินนะครับ ครับสำหรับการจัดงานฌาปนกิจศพของคุณแม่บอยสารศักดิ์ในครั้งนี้นะครับ ก็สำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยด้วยดี ก็เนื่องจากได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหายทั้งบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ ซึ่งก็ต่างเดินทางมาร่วมงานทั้งที่บ้าน และที่วัดแห่งนี้ด้วยความรักและความอาลัย ทางเจ้าภาพเองนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูง ไว้ณโอกาสนี้ และขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านกราบขอบคุณแม่ครัวนะครับ ที่ดูแลเรื่องอาหารเครื่องดื่มให้กับแขกผู้มาร่วมงาน ตั้งแต่วันแรก ของการตั้งศพบำเพ็ญกุศล และขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บำเพ็ญในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานศพที่ร้อยเอ็ดก็เก็บภาพวัฒนธรรมของอาหารแล้วก็พิธี พิธีฌาปนกิจศพนะครับแบบย่อๆนะครับที่บ้านคางฮุงตำบลธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ